สวัสดีครับบารมีสมเด็จโตนะครับวันนี้นำเหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนะครับเอ่อเป็นเหรียญพัดยศนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเหรียญนี้แท้หรือเก๊หรือสร้างใหม่นะครับท่านที่มีความรู้เรื่องเหรียญปู่โต๊ะนะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับก็ได้มาหลายปีแล้วนะครับก็ ท่านที่นะครับ ศึกษาหลวงปู่โต๊ะนะครับช่วยแนะนำเข้ามาได้นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน คลิปนี้ด้วยนะครับ ผม ดูจากส่วนตัวนะครับ <laughs> ก็ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเหรียญนี้แท้หรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวนะครับไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจเลย ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้นะครับว่าเหรียญนี้ แท้หรือเก๊ แต่ถ้าเหรียญนี้แท้นะครับถ้าแท้นะครับก็เป็นอีกเหรียญที่ยังสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์เลยนะครับดูจาก พิมพ์ทรงของเหรียญแล้วนะครับก็ เรียบตึงดี ตัวหนังสือก็ คมชัดดีนะครับเป็น ปีสองห้า นะครับ ปีสองห้าอะไรเอ่ย ผมก็จำ เห็นไม่ถนัดด้วยนะครับองค์นี้ หนึ่งหกไหมครับ อ่า สองห้าหนึ่งหกนะครับสองห้าหนึ่งหก ท่านที่มีความรู้เรื่องนี้ก็นะครับแนะนำเข้ามาได้นะครับผม จะได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ เสียดายองค์นี้ไม่ได้ไป หาเทพ <laughs> นะครับ ก็จะได้รู้ไปเลยว่าเหรียญนี้แท้หรือเก๊นะครับก็ นี่ครับเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ไม่ทราบว่าย้อนยุคหรือเปล่าหรือครับ ย้อนยุคหรือว่า ดั้งเดิมเลยนะครับแต่ถ้าดั้งเดิมเลยก็คือเจ้าของเก็บไว้ได้ดีมากนะครับ ก่อนจะมาถึงมือผมนะครับ ถือว่าเก็บไว้ดีมากเลยครับเหรียญนี้ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ติดตาม นะครับ บารมีสมเด็จโตมาด้วยดีตลอดมานะครับทุกคอมเมนต์นะครับถือว่าเป็นการแนะนำกันนะครับ นะครับท่านที่ พอจะดูออกนะครับเหรียญนี้ แท้หรือเก๊ครับ ขอบคุณมากครับ